Sky vision
ฟังได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ใช้
ออกจากบลูทูธยัง
ออก
ออกสิ
ออกแล้ว
ขอยืมไปตลอดชีพเลยได้ไหม
ไม่ได้
ให้ทีหนึ่ง
มาเร็ว เอาหัวใจเป็นไปยังไม่พออีกอะ
โอ้โห
นับไปอีก ไกล ไกล
ไหนอะ ปวดขี้แล้วเนี่ย
เปิดยังอะ
เปิดแล้วอะ
พยายาม
ต้องกดบลูทูธปะ นี่ปะ นี่ปะ
เออ เกยเกยเกย เกย Sky Sky are crying
ปาดาปาดา
Skies are crying in.